สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนครับ เอฟ ซี ถังรถเดิมรถบ้านครับ ฝากกดติดตามไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ มีรถเข้าใหม่ครับมื้อนี้สิพาชม Isuzu Super Platinum ครับ ตัวนี้ปี สองพันเก้า ครับ บรรยากาศยามเช้าวันอังคารครับที่แปดครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับ รถรถเดิมบางนะครับ รถเดิมบาง ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันแล้ว สิพาชมห้องเครื่องนะครับ ยางดีซีเซนครับ เอกสารพร้อมโอนครับ สนใจรายละเอียดด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า ครับ หรือว่าปี ห้าสอง ครับ Super Platinum ครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ ภายในสวยสะอาดครับ บ่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมครับ ฝากกดติดตามถังรถเดิมรถบ้านไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ รับประกันครับน็อตไม่ขยับแน่นอนครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เงินสดลดได้เยอะนะครับ รางน้ำสวยๆครับน็อตไม่ขยับทุกตัวครับ หมุดเดิมข้านหน้าเดิมแน่นอนครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ รับประกันเครื่องไม่มีที่เยิ้ม หลานมาง่ายนะครับ ติดถนนชยางกูลครับ อำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ ซื้อขาย รับประกันการโอนทุกกรณีครับ ภาษีไม่ขาด คมสวยๆ เบาะยังตึงครับ เบาะยังตึง รถใส่งานมาบ่หลายนะครับ เดิมๆครับ รถวิ่ง สองแสนสี่หมื่น โลครับ ไม่แท้แน่นอนรับประกันครับ สนใจรายละเอียดด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ